สวัสดีครับผมสวัสดี เอฟ ซี ครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ทีมงานมหาเฮงครับผมเนาะเอาวันนี้มาตามแนวทางพ่อหมอดูตาทิพย์ครับผมเนาะงวดประจำวันที่ สิบหก เมษายนได้เพียงเด้อจะเป็นตัวไหน รอติดตามรับชมรับฟังไปพร้อมกันครับผม
โอ้ยว่าสิบ่ซื้อโอ
เออ้
ยลอตเตอรี่ก็ซื้อบ่ได้
เออ
อันผู้มาดูดวงก็ขายเลขพอดี
เออ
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 โอ้ยไปก็จะ ลองเบิ่งอยู่ก็คือก็ฝันเทวศักดิ์
โอ
เออ
ได้ซื้อ
้
พูดว่าดุงพุ่นน่ะ
ฮะ
เขาจะออกมา
เจ้ามาดูดวง
โอ
เขา
้
ว่า
เจ้ามาให้อยู่นี่ล่ะ
โอ้โอ้
เออเขาเจ้าก็เอามาให้อยุติพอ
อืมโอ้
แล้ว แค่บ้านนี้ก็มื้อเลขสิออกก็ซื้อเลขบ่ตา
เออ
ครับผม
โอ้ย ข่อยบ่ซื้อด่วนนะนี่ล่ะ ลองมึงดูว่าซั่นบ่ต้องกลับเด้อว่าซั่น
อืม เออ
บ่ต้องกลับ
แม่น
โอ้ได้ทั้งบนทั้งล่างเลย
แม่น
ป้าถูกว่ะเป็นยังไง
ปาดโอ้ อืม
ฮะ
เอาสวัสดีครับคุณพ่อครับผม
อ่าครับผมเนาะ
เออดี
อืมครับ
อ่าสวัสดีพ่อ หมอดูตาทิพย์ครับผม
ครับ
ป้าเดินทางบนทางล่าง
ฝันว่าปีงกัดน่ะนะโอ้ยจะได้ยังแปด
อ่า
โอ้
ก็ได้แปดแปดเจ็ดนั่นล่ะแปดห้า
โอ้ งวดที่แล้วครับว่าปีนกันนะ
แม่น
โอ
เอ้อ
เข้ากับตีไปเท่านึงแล้วพอ
ไปตีแปดห้าแล้ว
เออ
อ่า
มันพอใกล้มือเลขสิออก ห้วย
นี่เลยพ่อ
ฝันว่าขับรถคันนี้นี่วืดวืดวืดไปบ้านเก่าพุ่นน่ะ
โอ
โอ้
้
มันเลขแล้วมันก็เป็นแปดเจ็ดเนาะ
เออ
เออเลขทะเบียนรถ
เออ
โอ้ตรงตรงเลย
กลับมาเฮี้ยนเจ้าของเฮี้ยนนี่คนเต็มเฮี้ยนอยู่
อืม
อืม
บ้านเลขที่หนึ่งสามหกซื้อสามหกกับแปดเจ็ดก็ถือ
โอ้
ป้า
กลับมาบ้านเลขที่หนึ่งสามหกพอดี
เออ
โอ้
ป้าโถ
โอ้เพราะเป็นฝันเห็นแหละแม่ละท่านเนาะ
เออ
เอางวดนี้สิแม่นอีกงวดนี้
ที่
เออเพราะว่าฝันเห็นเราเด้
ก็สิได้อีกตัว
งวดนี้ก็ได้
เนี่ย
ปะโถ ตรงตรงเลยทะเบียนรถเนาะพอเนาะ
เนี่ย
อ่า
นั้นพอถือหล่นแล้วดิ
เออ
อืม
ซื้อมันก็บอก
ครับ
แต่ขันฝันว่าได้ขับมันเหรอ ที่พ่อซื้อเฮ็ดจังไดล่ะ
โอ้
อืม
ฝันว่าไปบ้านเก่าพูนบ้านเกิดพุ่นน่ะ
อืม
ครับ
กลับมามันคนเต็มเฮียนมากินบุญกินหยังก็อ้าวก็หลายจะ
อื ม
เสด็จของเนี่ยขึ้นเนี่ย เมื่อเรียกมันตัวเก่าตัวมันออกหกสามมันออกสามหกนะ
เออ
อ่า
อย่าพ่อซื้อว่ามันออกแล้ว
โอ
เออ้
ป้าโถพี่น้องเอ้ยได้ทั้งบนทั้งล่าง
ได้ทั้งหมดทั้งหลังเลย
อ่า
ปาดปาดปาด
อ่า
อ่า งวดนี้ฝันยังไงล่ะพ่อ
วันนี้ก็ฝันว่าไปเอาบุญอยู่
โอ้
โอ้ไปวันนี้
เนี่ย
อ
ห้อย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 ื
ม อ่า
แห่ต้อนรับเสด็จพระสัน
โอ
คน้ฟ้อนเป็นขบวนเป็น
อืม
ฟ้อน ขบวน ไปเบิ่งน้ำเขาโอ้ยฟ้อนงาม
อืม
เออ เขาฟ้อนงามก็ดอกเดียว
รับขบวนรับเสด็จคนว่า
โอ
อ่าความต้อนรับ
้
เออ
อืม
อืม
ไปละ ทั้งนาถือป้าย
เออ
เบื้องป้ายแล้วว่าเอาว่ามันสิ นั่น มันจะบอกมูที่บ้านที่เนาะ
เออ
เลี้ยวไปเห็น
อืม
ข้างบนป้ายนะ
เออ
อ่า
โอ้
ขีดแล้วทั้งใต้
อืม
อ่า
เอา
ยกไปนะสิพอ
เอา
สิ
ป้ายเอียงมันก็เขียนจังซี่ว่าซั่น
โอ้ อ่า ขบวน อ่าฟฟ้อนต้อนรับเสด็จ
แม่น
อ่า
ใส่สุดไทยงามโอ้ย เสียงดนตรียาวยาว
โอเค
เอามันสิบ่ใครอยู่บอกว่า
อื
อ
มื
ม
บอกกับแม่คนนุ่มมัน ผมเนี่ยคือน่ะแม่น เป่าโฮมกองอยู่ที่ตีนพุ่นน่ะ
เออ
เออ
มันสิมันเต้นน้องเขา โอ้ยคนก็เต้นน้องคนฟ้อน
อ่า
เออ
อืม
โอ้ยกป้ายขึ้นนี่
กองที่ตีนเอาเนาะเพิ่นหอม
ยกป้ายขึ้นนี่เห็นเลย
ป้ายถือป้ายน่ะ
เออ
อ่า
ผู้ถือป้ายน่ะป้ายแท่นที่สิบอกว่า เอ่อมาจากหันจานีนะ
อ่า
เออ
เลี้ยวไปมันบ่แม่น บอกว่ามันเลขน่ะ
โอ้ยกป้ายนี่เป็นเลขขึ้นมาเลย
แม่น
อืม
อืม
ขีดเส้นใต้ไว้พร้อมเรียบร้อย
แม่น ก็ที่นั้นบนล่างสัตว์ตัวที่สัตว์
อืม
อืม
ที่เป็นอย่างก็เขียนไว้สีเนาะพ่อเนาะ เขียนสีกับสีบนสีล่างตัว
ทั้งบนก็ขีดไว้แต่นี้ล่างก็
เออ
เออ
อ่า
เออขีดเส้นใต้ไว้สีเนาะพ่อ
ว่ามันที่เขาอยู่เรื่องฝันคักให้แม่
อืม อืม
เอ้าถ้าเราตีมันเป็นเลขหกตัวตัวนี้ สามคู่นี่เนาะ
อ่า
แต่ว่าเป็น
ให้บ้านดุมระขายจากนอกประเทศบ่อั้นว่าซั่น
โอ้
คอยนี่ละผู้ขายบ่อั้น
โอ้
ขายผู้ละ สวีเดน
ปะโท
ปาดทั่ว
น้องสาวเอาผัวอยู่สวีเดน
เออ
ออกเลขให้ขายส้มให้
โอ้
บ่อั้นแต่ขายเป็นบาทว่าซั่นเอา
อืม
บาทเท่าบาทเจ็ดสิบเอาไปซื้อตัวละสองร้อยว่าซั่น
อืม เออ
มาส่งได้ตีพอ
เออเอามาส่งไว้
<laughs>
ซื้ออีกแล้วพ่อสั่ง
เออ
ยังบอกให้ซื้ออีกอยู่ดิ
เออซื้ออีกบาทนี้สิคอยเชื่อว่าบอกบัญชีคอยสิโอนเข้าบัญชีเจ้าคนว่า
เออ
เออป้าโทษ
เออ
เออ
บ่ได้ขับรถมายากกว่าที่พ่อ อืม
เอามาหันมาเช็คดวงความ
บ่มีอันตัวใดเลขมันดังมาหาข่อย
โอ
เออ้
พ่อมองแล้ว
ซื้อบ่ได้แล้วก็บ่มีการจ่ายเครื่องบาทละเจ็ดสิบ
เอ
<laughs>
อเต็มเต็ม
แม่น
เออ
อืม
อ้าว ตัวหนังสือปกติเนี่ยนะที่พอบ่เป็นสีแดงสีหยังมันบ่
บ่ธรรมดา
เออ
ธรรมดา
โอ้ยกไปฟ้อนไปพร้อมเต้
แม่น
งานเดินขบวนมา
ทั้งนาน่ะ
อ่า
ที่แรกก็ไปก็บ่ได้สนใจป้ายหรอก
ครับ
อืม
ไปสนใจคนฟ้อนเป็นขบวนลึก
เออ
ครับ
ลึก
เออ
ลึกต้อนรับเสด็จ จักว่าเสด็จอีหยังไผมาเสด็จมา
เออ
อืม
ย่างออกไปทางหน้าเลี้ยวลงไป
อื
มันมาจะใส่พวกบ้านอันนี้ว่าซั่น
ม อืม
เพิ่นบ่มีบอกที่เลยมันก็เป็นจังซั่นล่ะ
ปกติที่เป็นหมู่บ้านนั้นหมู่บ้านนี้เนาะ
อืมถึงมาจากกลุ่มนั้นกลุ่มนี้วะดิ
แม่
อืม
อันนี้ โยกขึ้นมาเป็นตัวเลขเลย
แม่น
โอ้ โอ้เอาพี่น้องพิจารณาเนาะ โอ้คันมันสามตัวกับเจ็ดสี่ศูนย์ตัว
แม่น อืม
เนาะ
เท่านั้นแหละเจ็ดสี่
สีว่าดอกอยู่ในนี่ล่ะเลขทั้งบน
เจ็ดสี่ศูนย์เจ็ดศูนย์สี่ครับนี่คันเป็นสามตัวเพราะว่าเพิ่นตัดออกมาให้แล้วสิ
อืม เออ เออ
อ่าทั้งเจ็ดศูนย์ทั้งศูนย์สี่อ่าทั้งเจ็ดสี่
มีเลขที่สามตัวหนึ่งสี่ศูนย์เจ็ดหนึ่ง
ครับ อ่านั่นแหละ
เออ เพราะว่ามัน
มันเลี้ยงมาเลี้ยงให้รถมันสั่น
ที่ว่าไอ้สามตัวรถเต้
เอาว่าขึ้นอยู่
เออ
มันคือบ่เลี้ยงให้เขาบอกเลย
อืมเพราะว่าสี่ก็ตัดออกตัวหนึ่งศูนย์ก็ตัดออกตัวหนึ่งเจ็ดก็ตัดออกตัวหนึ่งเนาะมันก็สี่เหลืออยู่สี่ศูนย์เจ็ดทนตัว
เออ เออ
เออสามตัว สี่ศูนย์เจ็ด
อืมที่นี่ที่ได้แค่สองตัวบ่ฮะ
จังหวะ
เนาะ ได้แค่สองตัวบนล่าง
เออ
ก็คืออยู่เอาเลขสามตัวมันคือบ่เลี้ยงให้
อ่า
อืม
อืม
เอา เอาก็เลี้ยงให้เขาก็เลี้ยงเอาก็ได้ดอกเนาะ
เออเออ
สี่ศูนย์เจ็ดแต่งตัวมันก็ได้
เออแม่นที่ดีแล้วเนาะโอ
<laughs> แล้วเลยที
้
แม่น
โอ้
ตัวเต็งได้ส่วนตัว
สี่เจ็ดศูนย์
อ่า
อืม
เขาเรียกให้เราดิ
อ่า
เออ
เจ็ดสี่เจ็ดศูนย์
เออ
อ่า
เอาเอาอยู่ในหันละครับ เอฟซีครับผม
อืมหมุนเอาได้หัน
อืม
แต่ว่าสองตัวที่ขีดเส้นใต้ลงมาล่างก็ศูนย์สองหกศูนย์
เออ
อ่าติดศูนย์คือเขา
มีศูนย์คือเอากันไว้
อืม
มีศูนย์สองแค่หกศูนย์
เออ
ตัวหนึ่งตัวเต่งตัวหนึ่งตัวกันก็ได้
อืม
อ่าสำหรับเอฟซี
ขันแม่นฝันตั้งว่าปีเขาไม่ได้ดอกงวดว่างหันก็สิซื้อลอตเตอรี่
ครับผม
ครับอืม
อันนี้มือแรกสิออกว่านั่นลอตเตอรี่เขาบ่มาแล้ว
มันหมดมันหมดความนะพอนะ
เออ
แม่น
มันก็ติดหมด
ไม่
โยนเท่าตัวว่าที่พ่อ
แม่นไก่ซื้อร่องเมืองซื้อดอก
เออ
ลูกศิษย์มาดูดวงพอดี มาเบิ่งดวงพอดี
ทุกทุกขายเลข
ฮะ
สุขมันลำด้วยเป็นเศรษฐีครับ
ไปได้น้ำเจ้าอยู่ว่าสั่น
โอ
ผม
ผู้ขายก็ได้
้ <laughs> อ่า โอ้พี่น้องเอ้ย บัตรที่ได้เนาะพอเนาะจะได้ก็ได้คือว่าตัวนี้
แม่น
นี่แหละเพิ่นว่าขั้น
นั่งอยู่กับหมอง
อ่าขั้นที่เป็นของเฮาเนี่ยบินมากกับนกเจ้าขั้นที่เป็นของเขาบินผ่ายกับนกย่างก็แม่นนี่
เออ เออ
เอ้า
อ่าพี่น้องเนาะ
แม่นคำโบราณเว้านี่แม่นนี่เด้เด้
สุกมันมันครับผม อ่าโอ้ อ่า
ไอ้เนี่ยว่าเนี่ยไปซื้อขวดได้วัดได้ละ
เอาเฮงๆปังปัง